ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ผู้รักประชาธิปไตยสนับสนุนการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์ได้มาที่บริเวณแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นคือมาแสดงจุดยืนมาแสดงเจตจำนงว่าเราต้องการเดินหน้าให้ประเทศเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์พี่น้องที่เคารพครับเมื่อวันนี้เวลาประมาณบ่ายสองครับมีแถลงการจาก ยู เอ็น องค์การสหประชาชาติมาถึงประเทศไทยในการประนามกลุ่มกปปสในการปราศัยดูถูกเหยียดหยามหมิ่นสตรีเพศอย่างนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องครับทั่วโลกเขากำลังจับตาอยู่ แต่บนเวทีแห่งนี้ที่ผมได้พูดจาปราศัยวิพากษ์วิจารณ์บุคคลท่านหนึ่งคือดร.เสรีวงษ์มณฑาอันนี้สหประชาชาติคงไม่ทำหนังสือถึงผมครับเพราะดร.เสรีวงษ์มณฑานั้นไม่ใช่สตรีเพศครับแต่เป็นสตรีสองเพศทั้งเพศผู้และเพศแม่ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณพร้อมกับแกนนำครับมีการประชุมลับ ว่า พรุ่งนี้จะมีการเดินทางไปเลือกตั้งล่วงหน้าทั้งๆที่ตัวเองประกาศที่แยกประทุมวันบอกว่าพี่น้องอย่าออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ไปขัดขวางการเลือกตั้งแต่ตัวเองกลับจะออกไปเลือกตั้งล่วงหน้านี่มันเอาเปรียบบุคคลประชาชนธรรมดาชัดๆแล้วพี่น้องที่อยู่ตรงนั้นยังจะเชื่อน้ำหน้าสุเทพกับแกนนำอีกหรือพี่น้องครับ สุเทพเทือกสุบรรณวันนี้เนี่ยสติสตังปัญญาที่เขาเคยมีเป็นถึงรองนายกด้านความมั่นคงเป็นรัฐมนตรีต่างๆเนี่ย วันนี้เขาไม่ใช่คนเก่าคนเดิมเหมือนสุเทพที่เคยเล่นการเมืองมาตลอดระยะเวลาสามสิบปีที่เขากล้าประกาศบอกว่าเขาจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตนั้น สาเหตุนั้นมาจากกกต.ที่สุราษฎร์ธานีจับเรื่องการทุจริตเลือกตั้งได้และศาลฎีกาประกาศ ให้สุเทพเว้นวรรคการเมืองสิบปีเพราะฉะนั้นสุเทพถึงบอกว่าเขาจะไม่เล่นการเมืองตลอดชีวิตที่ไหนได้ศาลสั่งให้สุเทพห้ามเล่นการเมืองนั่นเองไม่ใช่สุเทพเลิกเล่นการเมืองด้วยความตั้งใจของสุเทพครับพี่น้องครับ เขาพยายามปลุกปั่นทำให้ตัวเองดูดี ในสายตาของมวลมหาประชาชนเขา สุเทพยอมเสียสละ ตัวเองเพื่อไม่ลงรับการเมืองมานำมวลมหาประชาชนข้างถนนไม่ว่าจะเป็นแยกปทุมวันราชประสงค์หรือแม้กระทั่งสีลมที่เขาเดินทุกวันนี้ ทุกวันนี้สุเทพเนี่ยยึดอะไรได้ก็ประกาศชัยชนะยึดสี่แยกได้ก็ประกาศชัยชนะยึดราชประสงค์ได้ก็ประกาศชัยชนะยึดแยกปทุมวันได้ก็ประกาศชัยชนะพรุ่งนี้สุเทพยึดเฮียได้ก็คงจะประกาศชัยชนะพร้อมกับมวลมหาประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่เขาพยายามจะให้มีการเลื่อนการเลือกตั้งออกไปสาเหตุนั้นมาจากเพราะต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์ได้มีโอกาสมาลงรับสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้ ถ้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงครั้งนี้ อนาคตสูญพันธุ์แน่นอนเพราะตามกฎบัตรกฎหมายได้มีการบัญญัติไว้ว่าพรรคการเมืองไหนไม่ลงรับสมัครการเลือกตั้งพรรคการเมืองนั้นต้องถูกยุบเพราะฉะนั้นตอนนี้มีการต่อรองให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป ผมถึงบอกไงครับว่าขณะนี้เนี่ยกกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญรับลูกนะครับโดยพรรคประชาธิปัตย์วิรัตกัลยาศิริก็ขยันไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความเรื่องนั้นตีความเรื่องนี้ ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็รับเร็วซะเหลือเกินครับรับวันพุธ ยื่นวันพุธ รับวันพฤหัสวันศุกร์ประกาศคำวินิจฉัยแบบนี้ผมถึงบอกว่าให้ศาลรัฐธรรมนูญไปเปิดสาขาอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์อีกหนึ่งแห่งครับเพื่อจะสะดวกต่อการยื่นครับพี่น้องครับ ทำงานรวดเร็วทันใจ แต่เรื่องเงินบริจาคของพรรคประชาธิปัตย์สองร้อยห้าสิบแปดล้านของแม็กไซอะ อันนั้นกกต.ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมรัฐธรรมนูญศาลก็บอกว่าหมดอายุความแต่ของพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับ เร็วยิ่งกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงที่พรรคเพื่อไทยจะสร้างอีกครับพี่น้องครับในการพิจารณาคดีต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องลองเปรียบเทียบกันนโยบายต่างๆที่ประชาธิปัตย์ได้เคยหาเสียงไว้กับพี่น้องเคยทำอะไรที่มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างนอกจากไปกู้เงินแปดแสน ล้านล้าน มาเพื่อจะเอาเงิน สองพัน บาทไปแจกให้กับพี่น้องที่มีเงินเดือนไม่ถึง หมื่นห้าพัน แต่พี่น้องชาวนาหลังขดหลังแข็งดำนาทุกวี่ทุกวันพวกนั้นครับเงินเดือน สองพัน ยังไม่ถึงทำไมพวกเขาถึงไม่ได้ สองพัน บาทที่ประชาธิปัตย์เอาไปแจกคนมีเงินเดือนครับพี่น้องครับ มันใช้มาตรฐานไหนในการตัดสิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไข่ชั่งกิโล นี่ก็ไปจ้างนักวิชาการอยู่ที่ออสเตรเลีย หกสิบแปดล้านบาท มาวิจัยทำไมไข่ถึงแพง ปรากฏว่านักวิชาการท่านนี้ เป็นพวกที่มีคดีติดตัวในการฉ้อโกงแต่อภิสิทธิ์ยังให้เกียรติไปจ้างมาวิจัยปรากฏว่าที่ไข่แพงนั้นสาเหตุคือไข่ไม่ได้ชั่งกิโลเพราะฉะนั้น จะให้ไข่ราคาถูกลงต้องไปชั่งกิโล ผมถามหน่อยครับ ซื้อไข่หนึ่งกิโลปรากฏว่ามีไข่อยู่เก้าขีดจะตัดไข่ใครล่ะครับมาใส่ ตัดไข่อภิสิทธิ์แล้วครับกับสุเทพให้มันศูนย์พันไปเลยดีไหมครับพี่น้อง นี่คือความคิดเขา ลักษณะเดียวกันชวนหลีกภัยเป็นคนที่พยายามสร้างภาพสร้างตัวเองบอกว่าเป็นคนจนเป็นคนที่มีธรรมะธรรมโมใช้อะไรพอเพียงนายกรัฐมนตรีคนจน แต่ปรากฏว่าชวนหลีกภัยครับ ขึ้นเครื่องไปลงที่สนามบินอยู่ที่ตรังนะครับ มีรถสปอร์ตปาเจโร่วอนโวต่างๆครับสิบคันนี่หรือคนจนของพรรคประชาธิปัตย์ครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ ต้องบอกเน้นย้ำกันชัดๆเลยครับระหว่างนโยบายของพรรคต่างๆที่ได้หาเสียงตอนนี้ ในส่วนของเพื่อไทยที่เขาจะทำในส่วนของรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี่ก็เสนอสู่สายตาของพี่น้องมีการวางระบบวางรากฐานได้ได้ใช้กันแน่นอนในอีกเจ็ดปีข้างหน้าแต่ประชาธิปัตย์วันนี้ถ้าเลือกเขาจะได้ขี่เกวียนความเร็วต่ำพี่น้องก็เลือกเอาครับพี่น้องครับ พี่น้องที่เคารพครับ นี่คือสิ่งที่มันเห็นและแตกต่างกันความคิด ที่เอาประชาชนเป็นที่ตั้งกับเอาตัวเองเป็นที่ตั้งทุกวันนี้ทำไมกปปสถึงไม่ยอมยุติการชุมนุม เพราะยังไม่บรรลุวัตถุประสงค์ที่จะรวบกินอำนาจมาไว้ที่กปปสโดยเลขาธิการสุเทพเทือกสุบรรณ หลายท่านหลายคนถามผม ถ้าการชุมนุมจบแล้วเนี่ยปรากฏว่าสุเทพเทือกสุบรรณ โดนจับกุมเอาไปเข้าคุก หลังจากออกคุกมาเนี่ยสุเทพเทือกสุบรรณจะไปประกอบอาชีพอะไร อันดับแรกที่สุเทพเทือกสุบรรณเขาจะไปสมัครนั้นคืออาชีพตำรวจครับพี่น้องครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนที่รับสมัครเขาคงบอกว่าทำไมท่านสุเทพท่านถึงมาสมัครเป็นอาชีพตำรวจเหนื่อยเมื่อคุณดูถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีของตำรวจ สุเทพเทือกสุบรรณคงตอบไปผมซ้อมเป่านกหวีดมาเป็นเวลาสี่เดือนแล้วครับพี่น้อง แต่คนที่รับสมัครเขาก็บอกว่าท่านสุเทพอันนี้ถือว่าเข้าข่ายแต่คุณสมบัติของตำรวจนั้นมันต้องมีความซื่อตรงแต่แขนท่านนั้นคดไม่เข้าคุณสมบัติของการรับสมัครรับเลือกเป็นตำรวจครับพี่น้องครับ ให้ไปเป็นรปภที่ห้างดีกว่าครับพี่น้องครับ สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยบอกว่าตัวเองมีความซื่อตรงมีความโปร่งใส แต่ที่เดินไปทุกวี่ทุกวันเนี่ยในย่านสีลมในย่านต่างๆเนี่ย ผมสังเกตเห็นทีวีพัดกล้องไปเนี่ยหลายท่านหลายคนเปิดประตูหน้าบ้านแต่ปิดประตูครัวครับเพราะสุเทพเทือกสุบรรณชอบตีท้ายครัวครับพี่น้องครับ ถ้าไม่ตีท้ายครัวจะไปแย่งแฟนเพื่อนเลยครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพครับวันนี้เราต้องตั้งมั่นยึดมั่นในกติการัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงเป็นรัฐธรรมนูญที่มาจากอำนาจปฏิวัติรัฐประหารแต่เราก็ต้องยึดถือเพราะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ วันที่สองกุมภาเดินหน้าเข้าคูหา เลือกคนที่เรารักเลือกพรรคที่เราชอบตามสิทธิและเสรีภาพที่พี่น้องพึงมีในชาตินี้บ้านเมืองนี้ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงต้องเท่าเทียมกันคนรวยไม่ได้มีสิทธิ์เหนือคนจนคนจนไม่จำเป็นต้องเป็นทาสของคนรวยแต่ทุกคนนี้เป็นมนุษย์ที่มีศักดิ์และสีเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับ ส่งเสียงดังๆให้กับผู้ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่รักษากฎบัตรกฎหมายพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รองผู้บัญชาการตำรวจวรพงษ์ชิวปรีชา ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง พร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทยขอกำลังใจส่งเสียงดังๆให้พวกท่านจับกบฏมาลงโทษตามอาญาแผ่นดินดังๆครับพี่น้องครับ พวกท่านไม่ทิ้งเราเราไม่ทิ้งพวกท่านตำรวจคือสิ่งที่อยู่ในหัวใจประชาชน ประชาชนจะเอาตำรวจอยู่ในหัวใจพร้อมที่จะเคียงข้างต่อสู้เพื่อความถูกต้อง วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณที่มันไม่ไปปิดสถานที่ราชการไม่ไปยึดเอาสถานีตำรวจเพราะ ตมทุกวันนี้ เหลือแต่โครงสร้างตำรวจบอกว่าโรงพักมีแต่ตมมีวันนี้เพราะพี่เทือกให้ มีแต่ตอครับพี่น้องครับ นี่คือสิ่งสุเทพตอบแทนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทยเพราะฉะนั้นสู้ด้วยกันไหมประชาชน พร้อมจะเดินต่อไปด้วยกันไหมประชาชน จงลุกขึ้นออกมาเรียกร้องความถูกต้องความเท่าเทียมกันในสังคมไทยขอบคุณครับพี่น้องครับ